เนี่ยครับสวัสดีครับ พบกับช่างไก่ พิณซิ่ง รถไถพิณซิ่งนะครับเนี่ยครับอีกหนึ่งผลงานนะครับ ยกกระบะปิกอัพมาใส่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ โอ้โห เดี๋ยวจะไปเอาอาหารแพะนะครับนี่แพะ ตัวนี้ดื้อนะครับ ตัวนี้ดื้อมาก ครับ ฟอร์ดเรนเจอร์ อยู่ช่วงล่างนะครับ เพิ่งยกลงมาจาก รถ กระบะนะครับ เอาตู้ ใส่นะครับ แล้วก็เอานี้เอามาใส่รถ พ่วงนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันจะไปเอาอาหารแพะ ยอด ล้อไม่ตรงนะครับ ถ้าทำล้อตรงแล้วมันจะยาวไปด้านหลัง เยอะเกินไป เลยต้องแบบนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ โอเคครับ จบคลิปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวติดเครื่องก่อน มีไดสตาร์ท ไดชาร์จ เสียนะครับ ต้องซื้อไดใหม่นะครับลูกนี้นะครับ เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะครับ